สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆแบบนี้กันด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีฝนตกครับมาตามข่าวสารกันหน่อย ข่าวสารของนิโก้วิลเลียมนะครับบาร์ซ่าเผชิญงานยากครับในการเซ็นนิโก้วิลเลียมจากแอตเลติกบิลเบา จากนั้นของนิโก้วิลเลียมเนี่ยคาดหวังว่าแอตเลติกบิลเบาจะเปิดรับพิจารณาข้อเสนอจากบาร์เซโลนาหลังจากแสดงเจตนารมณ์ว่าเขาต้องการย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนานะครับ แอตเลติกบิลเบาเนี่ยอาจจะไม่สามารถโน้มน้าวให้นิโก้วิลเลียมอยู่กับสโมสรต่อไปแต่นั้นบิลเบาเองครับจะทำให้การย้ายไปค้าแข่งกับบาร์ซ่าเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับทางบาร์ซ่าตามรายงานของ Diario Sport นะครับ นิโก้วิลเลียมครับเคยปฏิเสธบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเพื่อค้าแข่งกับแอตเลติกบิลเบาต่อไปนั่นจะไม่ทางด้านบิลเบาเองครับเชื่อมั่นว่าพวกเขาอาจจะรั้งแนวรุกวัย 22 ปีอย่างนิโก้วิลเลียมไว้กับสโมสรต่อไปโดยมีการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเป็นแรงดึงใจ แต่ความพยายามนั้นไร้ผลนะครับเนื่องจากนิโก้วิลเลียมครับแสดงเจตนารมณ์ว่าเขาต้องการย้ายไปเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าในช่วงหน้าร้อนนี้ ตามรายงานก็บอกว่าแอตเลติกบิลเบาจะไม่ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับบาร์ซ่าในการจะเอาตัวนิโก้วิลเลียมครั้งนี้ พวกเขายืนยันว่าบาร์ซ่าจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา 58 ล้านยูโรบวก CPI นะครับก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือค่าเงินเฟ้อเนี่ยอีก 4 ล้านยูโรรวมมูลค่า 62 ล้านยูโรสำหรับการดำเนินการนี้เท่านั้น อย่างไรก็ตามครับบาร์ซ่ายินดีจะจ่าย จำนวนดังกล่าวเต็มจำนวนนะ แต่พวกเขาเนี่ยจะเจรจาเพื่อขอแบ่งจ่ายเป็นเวลา 2-3 ปีโดยคาดว่าแอตเลติกบิลเบาเนี่ยจะปฏิเสธแนวทางดังกล่าวแต่ว่านิโกวิลเลียมครับจะร้องขอให้ฝ่ายบริหารของบิลเบาเองรับแนวทางนี้ไว้พิจารณาเหมือนกันนะครับ จะไม่ให้มันเป็นเรื่องง่าย ในการที่จะเอาตัวนิโกวิลเลียมไปจากแอตเลติกบิลเบานะครับ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงในดีลนี้เคสนี้ครับ จะถือว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ในการเอาตัวของ เจ้าบดุมบาร์เซโลนา ดูข่าวสารกันต่อครับของทางด้าน มาคัส แรชฟอร์ดนะครับล่าสุดก็อ่อยแรงเลยนะเผยถนัดยืนหัวหอกมากขึ้นอยากเล่นกับลามินยามาลนะครับ จากด้านของมาคัส แรชฟอร์ดในรุกของแมนยูครับแสดงความต้องการร่วมทีมกับลามินยามาลปีกรุ่นน้องที่บาร์เซโลนาพร้อมเปิดเผยว่าตอนนี้ตัวเองเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแรชฟอร์ดครับจบการยืมตัวกับแอสตันวิลล่ากำลังซ้อมส่วนตัวที่เมืองมาเบยาประเทศสเปนเพื่อเรียกความฟิตสำหรับฤดูกาลใหม่ แข้งอังกฤษวัย 27 ปีอย่างแรชฟอร์ดนะครับยังเหลือสัญญากับแมนยูที่ ปลุกปั้นมาจนถึงปี 2028 อีก 3 ปีแต่คาดว่าไม่อยู่ในแผนทีมของรูเบน อโมริมเตรียมย้ายออกในครั้งนี้ครับ ระหว่างเก็บตัวที่สเปนครับแรชฟอร์ดไปออกรายการของ X b r u e r นะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังท้องถิ่นนะครับถูกถามถึงยามาลสตาร์วงใหม่นะครับของบาร์เซโลนาสตาร์ดวงใหม่ขออภัย แรชฟอร์ดเริ่มกล่าวให้คำตอบบอกว่า แน่นอนทุกคนต้องการเล่นกับเหล่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นเราจะได้เห็นกัน เป็นเรื่องยากที่จะบรรยายสิ่งที่ยามาลกำลังทำอยู่เขาเล่นในระดับท็อปตั้งแต่ 17 ปีซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติของนักฟุตบอลอายุเท่านั้น ยามาลมีทักษะและทัศนคติไม่ใช่แค่ปัจจุบันเพราะอนาคตของเขาจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกเราไม่รู้เลยว่าในอีก3ปีเขาจะพัฒนาไปถึงจุดไหน บทสัมภาษณ์เดียวกันครับแรชฟอร์ดถูกถามถึงแรงบันดาลใจในจากตำนานในอดีตและก็บอกชื่อเจอรี่ องรีที่ย้ายออกอาร์เซนอลไปโชว์ฝีเท้าต่อที่บาร์ซ่า ผมคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีบางอย่างคล้ายองรีเขาคือผู้เล่นที่อิสระที่ทำได้ทั้งยืนทั้งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ขยับมาตรงกลาง เมื่อผมเติบโตเนี่ยการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้ากลายเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายและธรรมชาติขึ้นการยืนหันหลังให้ประตูกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นสำหรับผม สเปนคือประเทศที่ดีและไม่ไกลจากบ้านผมมากเท่าไหร่เมื่อฝึกซ้อมที่นี่ครอบครัวผมยังสามารถเดินทางมาหาผมมันไปเที่ยวบินละ3ชั่วโมง และอากาศก็ยอดเยี่ยมด้วยผมชอบนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของ แรชฟอร์ดก็คืออยากเล่นกับบาร์ซ่าแหละอย่าไปอยู่กับยามาลซะหน่อย ต่อกันเลยนะครับข่าวสารของบาร์ซ่าต่อเนื่องครับผมว่าบาร์ซ่าเริ่มเดินดีลคว้าตัวบาจี้ปีกดาวรุ่งของโคเปนเฮเกนนะครับ มีรายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบครับรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเข้าพูดคุยกับเอเย่นของรูนี่บาจี้ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแนวรุกดาวรุ่งวันนี้มาจากโคเปนเฮเกนครับ แข้งสวีเดนวัย19 ปีอย่างบาจี้เนี่ยเล่นชุดใหญ่โคเปนเฮเกนนะมา4ฤดูกาลลงสนามไป84นัดในทั้งลีกเดนมาร์กแล้วก็แชมเปี้ยนลีกทำไป15ประตู1แอสซิสต์แม้ซีซั่นล่าสุดครับบาจี้เจ็บเอ็นไขว้เข่าเพิ่งกลับมาเดือนมีนาคมแล้วลงเล่นไปแค่6เกมแต่บาซ่ายังเห็นศักยภาพและมีรายงานการแพทย์ยืนยันว่าตอนนี้นักเตะฟิตสมบูรณ์แล้ว แหล่งข่าวก็บอกว่าบาซ่าเนี่ยเข้าพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะเรียบร้อยและกำลังพิจารณาว่าจะยื่นข้อเสนอเลยหรือรอเซ็นฟรีเดือนมกราคม สัญญาของรูนี่บาจี้ครับจะสิ้นสุดปลายเดือนธันวาคมนี้และรายงานก็คาดการณ์ว่าโคเปนเฮเกนเนี่ย ประเมินราคาไว้ 2-3 ล้านยูโรหากขายเขาไปในช่วงซัมเมอร์ ฟาบริซิโอ โรมาโนเองครับก็ร่วมยืนยันการพูดคุยของบาซ่าพร้อมเปิดเผยยังมีการ ติดต่อจากปอร์โต้ทีมลีกโปรตุเกสยื่นข้อเสนอให้ตั้งแต่2สัปดาห์ก่อนนะครับปอร์โต้ก็อยากได้เหมือนกันบาซ่าก็อยากได้นะครับ มีรายงานว่าตอนนี้กำลังทาบทามนะครับเจ้าตัวทางด้านของรูนี่บาจี้แข้งดาวรุ่งของโคเปนเฮเกนนะรอดูได้เลยว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่านักเตะเนี่ย จะย้ายไปทีมไหน นักเตะจะย้ายไปทีมไหนรอดูนะครับ ฉะนั้นของโรเฟตครับโพสต์ซึ้งขอบคุณฟอเรนเวียที่ทำให้เลเวอร์ดีขึ้นนะครับฟอเรนเวียซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของลิเวอร์พูลครับตอบกลับจดหมายเปิดผนึกสุดซึ้งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังเจ้าตัวตัดสินใจอำลาสโมสรเดินทางมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ไซมอนโรเฟตครับผู้บริหารของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งผ่านไลน์อินนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่ออำลาฟอเรนเวียสหลังจากที่การย้ายทีมของเจ้าตัวไปยังลิเวอร์พูลได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ เขาก็โพสต์บรรรามานว่า โอ้ถึงฟอเรียน ผมไม่อยากเขียนจดหมายฉบับนี้เลย ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าคุณจะอยู่กับไบเออร์ 04 เลเวอร์คูเซ่นไปตลอดชีวิตการค้าแข้งของคุณ แต่คุณ ตัดสินใจที่จะเริ่มบทใหม่ในชีวิตแน่นอนว่าผมเคารพการตัดสินใจนั้นอย่างเต็มที่พวกเราไม่ได้แค่เสียหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกไปเท่านั้น แต่ยังเสียคนที่พิเศษมากคนหนึ่งไปด้วย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันสิ่งที่โดดเด่นไม่ใช่แค่ทักษะของคุณ แม้สิ่งที่คุณทำกับลูกบอลมันทำให้ผมอึ้งถึงกับพูดไม่ออกสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเนี่ย มันน่าประทับใจมากก็คือการ มีความคิดที่มันเฉียบแหลมของคุณ ความมุ่งมั่นที่จะชนะ ความหิวกระหายในการทำประตูไม่ว่าสกอร์จะเป็นยังไง ความกระหายที่จะพัฒนาตัวเองแม้ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ พ่อแม่ที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอให้การสนับสนุนและทำให้คุณยังติดดิน คุณไม่เคยสูญเสียความหิวกระหายนั้นเลยกลับกัน มันยิ่งชัดเจนว่าหลังจากอาการบาดเจ็บ ACL เราคุยกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น และผมรับรู้ได้ถึงความหงุดหงิดของคุณที่ไม่สามารถสัมผัสลูกบอลได้ แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นถึงความตั้งใจแน่วแน่ของคุณที่จะกลับมาให้แกร่งกว่าเดิม ทัศนคติทำให้คุณกลายเป็นผู้นำเงียบขรึมมีสมาธิ รุ่นพี่ในทีมยังมองคุณเป็นแบบอย่าง คุณเป็นซูเปอร์สตาร์มานานแล้ว แต่ยังคงเป็นฟลอเรียนคนเดิม เหมือนเกมตัดสินแชมป์กับเบรเมน คุณต้องเป็นคนแฮตทริกให้ได้ แม้แฟนบอลจะลงมาในสนามแล้ว คุณก็ยังต้องยิงให้ได้อีกลูก เพราะคุณเคยบอกว่าไม่เคยยิงแฮตทริกมาก่อน และนั่นคือเหตุผลที่คุณต้องทำให้ได้ง่ายๆแค่นั้นเอง คุณคงจำได้ว่าตอนเราอยู่ที่มักเซผมบอกคุณสามารถใส่เสื้อหมายเลข10ได้ คุณดีใจและภูมิใจมาก รูปในสไลด์แรกแสดงให้เห็นในช่วงเวลานั้น และคุณยังคงเปล่งประกายจากความสุข มันบอกได้มากเกี่ยวกับตัวคุณ ผมขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลผมรู้ว่าคุณจะไปได้ไกล และหวังว่าคุณจะคว้าชัยชนะและแชมป์มากมาย ยกเว้นเวลาที่เราต้องเจอกัน ขอบคุณฟลอเรียนสำหรับเวลาของคุณภายใต้ตราไม้กางเขน และที่เป็นตัวของคุณเอง ขอบคุณครอบครัวของคุณที่อยู่กับเราเสมอมา ขอบคุณพ่อแม่ของคุณที่เปิดใจกับพวกเราในการพูดคุยทุกครั้ง และที่ให้เกียรติและก็ถ่อมตัว ขอบคุณมาก พวกเรารู้จักกันมานานหลายปี ความเชื่อใจและความสัมพันธ์ระหว่างเรานั้นแน่นแฟ้นและหาได้ยากในวงการฟุตบอล คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไบเออร์ 04 เสมอ รักเสมอไซมอนนะครับ โอ้โหถือว่าซึ้งจัดเลยนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับได้โพสต์จดหมายฉบับนี้ลงบนอินสตาแกรมของสโมสรและเวียเซงก็ตอบกลับด้วยอิโมจิรูป พนมมือและหัวใจสีแดง2ดวง การย้ายทีมครั้งนี้เป็นการสิ้นสุดเส้นทางกว่า 4 ปีครึ่งของเวียสกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังย้ายมาจากทีมเยาวชนของ FC โคโลนในเดือนมกราคมปี 2020 นะครับ ก็ถือว่าเติบโตนะครับก้าวขึ้นมานะสำหรับฟลอเรนเวียสครับ ก็ถือว่าประมาณนี้อ่ะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ประมาณได้เสิร์ฟนะครับพอเรียกออเดิร์ฟ